ตั้งใจเขียนเลยลูก ไม่เอาเล่นอย่างนั้น ใช่ไหมไม่ไหม ไม่เอาไม่สวยเลยไม่ใช่เลขหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่เลขหนึ่งเอายางลบมาลบเขียนใหม่ เอายางลบมาลบเขียนใหม่ ไม่สวยไม่เอาไม่ผ่าน เก่งครับอ้าวเขียนใหม่ลองดูดิ เขียนตรงๆเลย ไม่งั้นคัดลายมือไม่สวยอ่ะ ปัดออกไป อ้าวเอาดินสอมา ตั้งใจเขียนดีๆ นานแม่รู้ฟอกทำได้เห็นไหม เก่งแล้วเป็นเลขหนึ่ง ตั้งใจดีๆลูกงานเห็นไหมจะเป็นเลขสองแล้ว หาง โอ้เก่งจังเลย เอาอีกสองตัว อีกสองตัว สองตัว ค่อยๆ อันนี้ไม่เป็นเลยลูก นี้ไม่เป็นเลขสองเลยอะลบใหม่เขียนใหม่ไหม เขียนใหม่ดีกว่าเนาะ ไม่สวยเลยอะตัวเนี้ย ตัวนี้ขี้เหร่
พ่อไม่ให้ พ่อไม่ให้ลูกนะฮะ
ลบตัวเดียวพอครับ ลบตัวนี้พอ